わあ、ここってどこ？
สวัสดีครับ พบกันในเกม Sword of Convallaria วันนี้มาแนะนำเพื่อนๆในการรีหาตัวละครนะครับ ซึ่งการรีหาตัวละครของเกมนี้ตอนนี้มันจะมี สาม ตัวนะครับที่เป็นช่วง rate up ตัวละคร ซึ่งก็คือเพิ่มโอกาสในการเจอนะครับ ก็คือกอเรีย เบริล แล้วก็โคนะครับ และเกมก็จะแจกตั๋วสุ่มให้เรา ยี่สิบเอ็ด ใบนะครับอ่าตอนนี้ในเกมเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัว top tier อยู่ ห้า ตัวอย่างในรูปนะครับ ก็คือกอเรีย เบริล เดนทาริออน แล้วก็อินแอนนาโคนะครับ แต่ตัวที่มันเป็น top จริงๆ จะเป็นกอเรียกับอินแอนนานะครับ ส่วนเบริลกับโคเนี่ยก็เป็นตัวที่เก่งนะครับ แล้วมันเป็น rate up อยู่ ถ้าเป็นไปได้มีก็ได้นะครับ หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ แต่ตัวที่ต้องมีเนี่ยก็คือกอเรียกับอินแอนนาที่เป็นตัว support คือเป็น สองตัวนี้ตัวหลักนะครับอ่ะส่วนตู้เนี่ยตอนนี้เขามีอยู่ สาม ตู้ก็คือเป็นตู้ First Summon การันตีใน สามสิบ roll แล้วก็จะเป็นตู้กอเรียนะครับ ตู้ที่ สาม ก็จะเป็นตู้คู่กันนะครับของเบริลกับโค ซึ่งตู้เนี่ย rate กอเรียมันออกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การันตีเนาะส่วนตู้คู่เบริลกับโคเนี่ยมันการันตี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะมาดูวิธีการรี ถ้าเราเริ่มเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยก็ให้เข้าเป็น Guest ไอ ดี นะครับแล้วเราจะมาเจอเลือกเพศตัวละครตรงเนี้ยเลือกได้เลยจะผู้ชายผู้หญิงก็ได้เราเปลี่ยนทีหลังได้นะครับดังนั้นไม่มีปัญหาเลยเข้ามาปุ๊บเริ่มเนื้อเรื่องก็ปุ่ม skip อยู่ขวาล่างนะครับก็กดไปแล้วก็ข้ามไปได้เลยเล่นไปเรื่อยๆเราจะมาเจอที่ตั้งชื่อตัวละครก็แนะนำว่าตั้งอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาเปลี่ยนทีหลังได้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อซ้ำไม่มีปัญหาเนาะดังนั้นตั้งชื่อยังไงก็ได้พอเล่นมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาถึงช่วงที่มันเปิดตัวนะครับให้เราเปิดสุ่มก็อย่าไปคิดอะไรมากตัวโล่ตัวนี้ได้ทุกคนเหมือนกันนะครับเราจะเล่นไปเรื่อยๆจนถึงด่านศูนย์หนึ่งตะกี้พอจบเราก็จะเข้ามาในบ้านครับก็เข้าไปที่จดหมายรับรางวัลนะครับรางวัล
もし思い悩んで迷ったら。
Pre-Register หรือเกมเปิดนี่แหละก็ได้มา ยี่สิบเอ็ด โลนะครับก็ให้เรามาที่ตู้สุ่มเลยแนะนำให้เปิดตู้สุ่มก็คือกอเรียนะครับเพราะว่ากอเรียเนี่ยโอกาสออกมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเปิดกอเรียก่อนนะครับหลังจากเราได้กอเรียเสร็จนะครับเปิดจนสุ่มจนได้กอเรียหรืออินแอนนาก็แล้วแต่เนี่ยคือสองตัวนี้จะเป็นตัวหลักหรืออย่างแย่ที่มันรองลงมาก็จะเป็นโคหรือเบริล ครับเนี่ยคือจะเป็นอย่างนี้ เอาสรุปอีกทีนะครับ ก็คือเราจะสุ่มหากอเลียหรืออินแอนนาโดยการเปิดที่ตู้กอเลียนะครับอ่าพอเราได้หนึ่งในสองตัวเนี้ยหรือจะได้เป็นเบลิวหรือโคก็ได้ แต่เบลิวกับโคเนี่ยจริงๆไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะเป็นอยู่ตู้คู่กันนะครับ ดังนั้นถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยเราควรเปิดตู้กอเลียสุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้กอเลียหรืออินแอนนา นะครับสองตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหลัก แล้วพอเราได้เสร็จเราก็ไปเปิดตู้การันตีสามสิบ roll นะครับพอได้การันตีสามสิบ roll ถ้ามันไม่ซ้ำแล้วยิ่งมันเป็นตัวดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ่ะมันก็จะออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็อาจจะสุ่มเบลิวหรือโคมาอีกหนึ่งตัว อ่ะเราก็อาจจะเปิดแค่ประมาณนี้นะครับ แล้วอาจจะดองเพชรไว้เพื่อไปหาตัวรอตัวใหม่ๆ เก่งๆขึ้นที่มันจะเข้ามาต่อไป อ่านะครับ นี่ก็คือสรุปการ reroll หาของเราในช่วงเกมเปิดอันนี้ ส่วนถ้าเราหาตัวจนได้ ไอ ดี หรือ ได้ ไอ ดี ไม่สนไม่ถูกใจเรานะครับ เรามาดูวิธีการ ผูก ไอ ดี กับการ reset ลบ ไอ ดี นะครับ ก็คือเราจะมาที่ ตัว ปุ่มด้านบนนะครับในหน้าจอตัวนี้ แล้วก็กดที่รูปฟันเฟืองซ้ายล่าง ครับอ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า user center ปุ่มด้านบนเนี่ย เราก็กดเข้าไป safety center ปุ่มบนในภาพก็คือเอาไว้เชื่อม ไอ ดี นะครับอ่าแต่ถ้า ไอ ดี เนี้ยเรายังไม่เชื่อมเราไม่พอใจเราก็กดที่ปุ่มด้านล่างนะครับ delete account ลบทิ้ง แล้วก็เริ่มการรีหา ไอ ดี ใหม่นะครับ ก็กดปุ่มนะครับ ติ๊กถูกโอเค แล้วก็ติ๊ก แล้วก็โอเคเหมือนเดิม แล้วก็ confirm นะครับ ไอ ดี ก็ลบทิ้ง แล้วก็เริ่มหาใหม่ครับก็การรีหาตัวละครก็เกมนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที นะครับ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็แนะนำรอซื้อต่อจากคนอื่น